มันเป็นผลแห่งกรรม ล่าสุดมีคุณพี่ท่านหนึ่งลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่าอู้กระบวนการพวกนี้เป็นลักษณะเตะสกัดขาทักษิณไม่ให้ออกมาจากคุก เตะสกัดขา มันเป็นกรรม คุณพี่ชูวิทย์คะมันเป็นกรรม ไม่ใช่มีใครจะต้องไปนั่งเตะสกัดขาหรอก อนุทินชาญวีเนี่ยไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอก จะติดคุกวันนี้วันพรุ่งยังไม่รู้เลย คนที่อยู่เบื้องหลังอนุทินชาญวี ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามแต่นั่นน่ะ นั่นเจ้าพ่อจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นนะนั่นก็จะติดคุกวันนี้วันพรุ่งเราก็ยังไม่รู้มาเลยเหมือนกัน คดี112ง่าย ๆ ก็คือว่าคดี112เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยได้มีการเนี่ยอัยการเนี่ยได้มีการอุทธรณ์ได้มีการอุทธรณ์แปลว่ายื่นอุทธรณ์ปกติแล้วเนี่ยเราเนี่ยได้มีการบอกว่าเฮ้ยอัยการต้องอุทธรณ์นะ หลังจากที่ศาลเนี่ยพิพากษายกฟ้องใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยนะคดีใหญ่ๆระดับนี้มันจะต้องมีการอุทธรณ์ต่อไปอุทธรณ์ต่อไป เพราะว่าไม่เคยมีใครเลยที่โดนคดี112แล้วเนี่ยปรากฏว่าพอศาลชั้นต้นเนี่ยมีการยกฟ้องเนี่ยศาลต่อไปจะไม่อุทธรณ์ปกติไม่อัยการจะไม่อุทธรณ์เนี่ยปกติไม่ ปรากฏว่าล่าสุดอัยการเนี่ยมันก็นั่งพะเง้อพะงักนั่งพยักหน้ากันอยู่ตั้งนานสองนานนานไปนานมานานไปนานมานักข่าวเอาไม้ใส่ปากปรากฏว่าก็ยังไม่พูดอีกอุ้ยนานไปนานมันจะกระทั่งไอตัวของคนที่ติดคดีติดคุกไปหมดอำนาจวาสนาหมดบารมี วันนี้อัยการก็เลยอุทธรณ์จ้ะ ถ้าไม่รีบอุทธรณ์ถ้าไม่รีบอุทธรณ์ก็คือจะหมดเวลาอุทธรณ์ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้แล้วจ้ะแล้วถ้าเกิดเลยจากวันที่ 21 พฤศจิกายนก็เท่ากับว่าการอุทธรณ์ก็จะไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าอุทธรณ์ไม่ได้ค่ะการอุทธรณ์ก็คือพนักงานสอบสวนกับกรณีของอัยการซึ่งเป็นนะคะ โจทย์เขาเรียกว่าเป็นโจทก์ร่วมเป็นโจทก์ร่วมกันกับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ยื่นอุทธรณ์แต่ถ้าเกิดอัยการสูงสุดซึ่งเป็น <coughs> อัยการสูงสุดซึ่งเป็นนะคะโจทก์ร่วมเนี่ยไม่มีการยื่นอุทธรณ์แล้วก็ถ้าเกิดว่าโจทก์ก็คืออดีตผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยไม่ยื่นอุทธรณ์นะคะทั้งสองฝ่ายไม่ยื่นอุทธรณ์โดยเฉพาะอัยการสูงสุดคดีเนี่ยมันเป็นคดีความผิดต่อแผ่นดินความผิดต่อแผ่นดินก็คือทนายแผ่นดินก็คืออัยการสูงสุดจะต้องเป็นคนยื่นอุทธรณ์ ก็ยักแย่ยักยันอยู่ตั้งนานก็ไม่มีการยื่นอุทธรณ์จนกระทั่งใกล้จะถึงวันใกล้ถึงวันปุ๊บวันที่ 21 พฤศจิกายนมันจะหมดเวลาพอจะหมดเวลาปุ๊บเขาก็เลยยื่นอุทธรณ์โอเคในที่สุดคดี112ของทักษิณแซ่อวยก็มีการยื่นอุทธรณ์ค่ะ คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ไปหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์โดยการไปอ้างว่าพระมหากษัตริย์นั้นกระทำ1กระทำ2กระทำ3กระทำ4เป็นการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์และหมิ่นประมาทต่อหน้าสาธารณะนั่นก็คือไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกาหลีแล้วเกาหลีก็แปลเป็นประเทศไทยแปลเป็นไทยแปลเป็นไทยมาเสร็จตอนนั้นอดีตผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือพลเอกอะไรนะ พลเอกแก้มบุ๋มอ่ะ เขาก็เป็นคนไปแจ้งความจากนั้นปุ๊บตำรวจก็ทำสำนวนแล้วก็ส่งระหว่างที่ตำรวจทำสำนวนปรากฏว่ามันทำสำนวนนานเกินไปทำสำนวนนานไปทำสำนวนนานมาสำนวนของตำรวจก็ ในที่สุดมันก็ทำให้แบบเกิดอีลุ่งตุ้งแช่แห่แหนจากนั้นปุ๊บสำนวนมันก็เลยอ่อนสำนวนมันก็เลยอ่อนยังไงอ่อนขั้นตอนไหนกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจากนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วอีกอย่างไอตัวของต้นเหตุเนี่ยมันก็มีการเนี่ยใช้อำนาจเนี่ยหลายรอบหลายคราวตอนที่พูดเนี่ยเป็นอำนาจที่อยู่ในรัฐบาลของน้องสาวคือยิ่งย้วยแซ่อวยจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็มีอำนาจอยู่มาเรื่อยๆแล้วก็แทรกแซงด้วยอำนาจเงินบ้างอำนาจมันมีหลายอย่าง1อำนาจเงิน2อำนาจของรัฐะ3ก็คืออำนาจของการเจรจาผ่านรัฐะอำนาจของล็อบบี้ยิสอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นก็มีศักยภาพก็ทำอะไรเรื่อยๆ วันนี้อยู่ในคุกศักยภาพก็ลดไปประมาณมากกว่าครึ่งมันก็เลยไม่สามารถในการที่จะสั่งซ้ายสั่งขวาสั่งหน้าสั่งหลังสั่งนั่นสั่งนี่ได้มากนักนึกออกใช่ไหมคะ ตามนั้นในที่สุดแล้ววันนี้นะคะคดี112ที่มาที่ไปก็คือแค่นี้และวันนี้ก็คือถามว่าคดี112เนี่ยมาเป็นการลักษณะกลั่นแกล้งใช่ไหมไม่ทำไมล่ะไม่ได้กลั่นแกล้งเลยไม่ได้ไปกลั่นแกล้งเลยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคดี112ที่มันไปไม่ถึงไหนของทักษิณแซ่อวยเนี่ยเป็นเพราะว่าขบวนการพนักงานสอบสวนกับกระบวนการอัยการเนี่ยมันล่าช้า มันอืด มันล่าช้าแล้วก็มันอืด คดี112ปกติแล้วประมาณ3ปี4ปีก็ติดคุกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าใครก็ตามแต่เป็นสมาชิกสภาและโดนคดี112มันก็จะอืดเพราะว่านานกว่าจะเข้าคุกเพราะว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการศาลชั้นต้นจากนั้นกระบวนการศาลชั้นอุทธรณ์จากนั้นก็จะผ่านกระบวนการชั้นศาลฎีกาพอครบศาลฎีกา3ศาลแล้วปุ๊บคุกค่ะไม่มีรอดมี2อย่างเท่านั้นค่ะไม่คุกก็คือหนีส่วนใหญ่ไอ้คนที่ขึ้นศาลครั้งแรกแล้วไม่ขึ้นหนีเลยเนี่ยก็คือไอ้เพนกวินไอ้ตัวใหญ่ๆบลาท่าไอ้ตัวเท่ากระมังอ่ะเพนกวินหนีไปแล้วแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วหนีไปซุกหัวอยู่ต่างประเทศแล้วนะหนีไปอยู่ภายใต้การปกครองของใครก็ไม่รู้แต่ว่าหนีไปอยู่ต่างประเทศที่ประเทศที่เสรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคนะคะตามนั้นส่วนใหญ่คนที่โดนคดี112ไม่เคยรอดไม่มีใครรอดใครที่เป็นชาวบ้านแล้วแห่แหนแตนแต้โดนเขาชักเย่อไปแล้วโดนคดี112ส่วนใหญ่ติดคุกตั้งแต่หัวปีพอท้ายปีก็ยังไม่ออกนึกออกใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิด112ที่เป็นหัวขบวนใหญ่ส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้มันจะต่อสู้3ศาลและมีเงินในการนั้นที่การที่จะต่อสู้มันก็เลยทำให้มีการยืดเยื้อเรื้อรังนานเพราะฉะนั้นคดี112ของทักษิณแซ่อวยหมิ่นประมาทจริงหมิ่นประมาทใครหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9จบเนาะจบข่าวกันละ ข่าวที่1ผ่านไปจ้า มันเป็นผลแห่งกรรม มันเป็นผลแห่งกรรม ล่าสุดมีคุณพี่ท่านหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าอู้กระบวนการพวกนี้เป็นลักษณะเตะสกัดขาทักษิณไม่ให้ออกมาจากคุกเตะสกัดขามันเป็นกรรม คุณพี่ชูวิทย์คะมันเป็นกรรม มันเป็นผลแห่งการกระทำมันไม่ใช่อย่างอื่นหรอกมันเป็นผลแห่งการกระทำมันเป็นกรรมส่วนใครเนี่ยจะได้ประโยชน์ หลังจากที่ กงกรรมกงเกวียนเนี่ยมันเดินทางมาถึงเนี่ยส่วนใครจะได้ประโยชน์อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่มีใครหรอกที่จะมีอำนาจถึงขั้นไปเตะสกัดขาทางอำนาจอัยการไปทางอำนาจตำรวจไปทางอำนาจของการบริหารชาติบ้านเมืองมันทางอำนาจมาตลอดเลยโดยใช้เงินคุณรู้ใช่ไหมคุณชู อำนาจเนี่ยมีหลายอย่างอันที่หนึ่งอำนาจเงินอันที่สองอำนาจรัฐ อันที่สาม อำนาจเหนืออำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจมีหลายอย่างเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ยคุณพี่ชูเนี่ยเคยเป็นคนที่มีอำนาจมาก่อนคุณพี่ชูต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่มีใครจะต้องไปนั่งเตะสกัดขาหรอกอนุทินชาญวีเนี่ยไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกจะติดคุกวันนี้วันพรุ่งยังไม่รู้เลยคนที่อยู่เบื้องหลังอนุทินชาญวีไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามแต่นั่นน่ะนั่นเจ้าพ่อจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นนะนั่นก็จะติดคุกวันนี้วันพรุ่งเราก็ยังไม่รู้มาเลยเหมือนกันเพราะว่าอนาคตอนาคตไม่มีใครรู้ค่ะอนุทินชาญวีวันนี้อยู่ที่นี่วันพรุ่งนี้ก็อาจจะติดคุกก็ได้มันก็เหมือนกับทักษิณแซ่อวยเมื่อวานยังสง่างามอยู่เลยเมื่อวานยังใหญ่เบ้อท่าอยู่เลยวันนี้อยู่ในคุกค่ะโอเคนะคะตามนั้นแหละ ใครทำกรรมใดไว้ เมื่อกงเกวียนกงกวมมาถึง มันก็ถึงเวลาก็แค่นั้นเอง ไอ้ที่มันทางแข้งทางขาขัดแข้งขันขา กระบวนการในการที่จะเข้าไปถึงเป้าหมายของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันช้ามันเร็วเนี่ยอันนั้นเป็นเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันกระบวนการยุติธรรมมันแวะบ้านตรงนั้นมันแวะตรงนี้มันแวะตรงนี้แวะตรงนี้ ระหว่างทางเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันแวะจิบน้ำชาอยู่ โอเคนะระหว่างทางกระบวนการยุติธรรมมันแวะจิบน้ำชาอยู่บางทีก็แวะฉี่อยู่ มันก็เลยกลายเป็นแบบนั้น